สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในชมน้ำท่วมนั่นเองฮะ โอ้โห ตอนที่ผมเข้ามาเนี่ยเสียงโคตรดังอะเสียงใครเต้นก็ไม่รู้อะใครเต้นก็ไม่รู้ แล้วไอ้นี่จะมาบังทำไมเนี่ย เฮ้ยแล้วโดนระเบิดซะโอ้ยเกมค้าง ดูเน็ตก็ไม่ดีปุ้มนี่เนี่ยระเบิดเลย <laughs> ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ก็เดินอ๋อนั่นไงไอ้นี่เต้น มันเต้นอะไรวะเนี่ย <laughs> อะไรเนี่ยเต้นอะไรแล้วแถมโดนแช่แข็งด้วยอะไร โอ้ยเกมพัง เกมผมแทบจะพังเลยละโอ้โห เกมผมค้างอ๋อโดนระเบิดไปเลยอ้า ดูดิเฮ้ยดูเกมมัน ดูเกมมันกลัวเราดิ เฮ้ยทำไมเน็ตเน็ต เน็ตคุณเป็นไรเนี่ยเน็ตผมเป็นไรเนี่ยเอ้า เอ้าดูเน็ตดูเน็ตเลย โอ้ยตรงนั้นมีอันนี้ <laughs> ตรงนั้นมีสีทอง โอ้ยเกมพังละ เกมผมพังเกมผมพังเลยพังทลายเรียบร้อยฮะเกมผมพังทลายเรียบร้อย <laughs> มีคน มาปิดเสียงยัง ยัง <laughs> ยังอีกยังจะไม่ปิดอีกอ่ะเปิดเพลงไปเรื่อยๆแล้วจะเต้นทำไมเต้น อ้าวเอาไปเกมดูเกมโอ้โห อันนี้บล็อก วัด ทำไมโอ้โห บล็อกรวมกัน ปุ้ม โอ้ยเขาว่าผมต้องอพยพไปอยู่ด้านล่างแล้วแหละโอ้ย อะไรนักหนาเนี่ยโอ้ยแล้วนี่อะไรเนี่ย <laughs> อะไรเนี่ยโอ้ตรงนั้นมีสีทองโอ้ยถล่มหมด ถล่มหมดแล้ว ขึ้นไป อี มาเฮ้ยดูโอ้ <laughs> ดูเกมมันอะไรของเขาเนี่ยเออนั่นโดนระเบิดเลยเป็นเนี่ยเออเออแล้วไอ้นี่จะหยุดเต้นเมื่อไหร่เนี่ย <laughs> เต้นมากี่โมงละ โอ้โหไอ้นี่หัวโต หัวโต ว้าว อืม เลิกเต้นได้ยังโอ้ เฮ้ยเราจะสร้างสร้างอีกโอ้ยจะสร้างเลี้ยงนะ เออโดนเลยเออวันนี้นะปู้อ่ะหล่นพระ หล่นพระโอ้โหอันนี้อะไรเนี่ยมาสร้างอิฐอะไรนักหนาเนี่ยอ่ะไอ้นั่นไอ้เซิร์ฟเวอร์เนี่ยยังไม่ก็เต้นยังไม่หยุดอีก ยังจะเต้นไม่หยุดอีกแล้วเน็ตเป็นอะไรเนี่ย เน็ตมันเป็นอะไรเนี่ยเน็ตมันเป็นอะไรโอ้ย อะไรนักหนาเนี่ยเน็ตเป็นอะไร เอา <laughs> ดูเน็ต ดูเน็ตผมดิ เน็ตยังเต็มอยู่แต่ทำไมทำไมการเคลื่อนที่มันเหมือนเน็ตไม่มีเลยเนี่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 ยการเคลื่อนที่เหมือนเน็ตมันไม่มีอ่ะ โอ้ย entity บ้า entity boy เดี๋ยวทำเน็ตเน็ตผมแทบหาย โอ้ยและไอ้นี่ก็หยุดเล่นอิดดิ <laughs> เล่นอิดเลยนักหนาเนี่ย โอ้โห ดูเกมผมดิ โอ้ยเพราะว่าตอนนี้ผมต้องอพยพไปด้านล่างแล้วแหละ เดี๋ยวเกมนี้มันก็เริ่มรวนขึ้นละ เดี๋ยวเกมมันยิ่งรวนไปใหญ่ เฮ้ยต้องต้อง ฮะฮะ อ๋อนี่ไงดีละเย้ดีละที เอาเอา ไม่ระเบิด เอา หล่น เครื่องหล่นแล้วเอ้ยทำไมนะมันจะมีเฮ้ย มันยังไม่ดีอีกโอ้โหอะไรเนี่ย <laughs> รู้สึกว่าเซิร์ฟนี้พังแน่เลยเซิร์ฟนี้ผมเข้ามาผิดผิดเซิร์ฟหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เข้ามาผิดเซิร์ฟหรือเปล่าเนี่ยเซิร์ฟแทบจะแบบเครื่อง lag มาก <laughs> เครื่องโคตร lag เลย มันเครื่องมันกระตุกหรือเปล่า นั่นเนี่ยเซิร์ฟ lag อะ <laughs> เซิร์ฟมัน lag อืมนั่นโดนระเบิดเลย <laughs> เฮ้ย <laughs> บินได้เฉย เอ้าโดนอะไรเนี่ย What อืมระเบิดไปโอ้ยคุณจะมาดูอะไรนักหนาเนี่ย <laughs> โอ้ โอ้โอ้ย ฮะ อือนั่นว่านี่เอานั่นปลิวไปกับลมละ <laughs> ปลิวไปกับลมแล้วเฮ้ยโอ้อ้าวอ้านั่นลีปลิวไปกับลมเลยโต <laughs> พังละลายพังละลายเออ ไอ้ อ่ะอ่ะยังจะเสกอีกเอาเอาเอา อ้าว ว้าเอ้ย ว้าเอาเอาหล่นไปละเอาเอา ไอ้นั่น มานี่ อ่ะ อ่ะเกมค้าง <laughs> เกมค้าง เพราะว่าผมต้องเปลี่ยนเซิร์ฟแล้วแหละ เปลี่ยนเซิร์ฟเปลี่ยนเซิร์ฟเซิร์ฟนี้ไม่ได้ เซิร์ฟนี้มันโคตรบ้ามากเลย เซิร์ฟนี้โคตรบ้า โอเค ดูดิโอ้ เล่นอะไรนักหนาเนี่ยโอ้โห อืม โอ้โหอันนี้จะเล่นอินเลยนักหนาเนี่ยเฮ้ยเอ้ยนี่จะปู เล่นอีเล็กนะเนี่ย เฮ้ยวันนี้จะปุ้ง ครั้งเนี้ยจะกลับมาเป็นโปรไฟล์แบบรูปภาพวาดเหมือนเดิมไหม เอ้ยเกมผมค้างอ่ะ เกมค้าง โอ้ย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  เกมค้าง what เอ้ยไอ้นี่มาริโอ โอ้ โอ้ โอ้ยเกมพัง เกมผมแทบพังละ อุ้ยอุ้ยอุ้ยสกายก็มาอีกอ่ะ อือนั่นโอ้ โอ้ยโอ้ยเกมผมแทบพังละไอ้นี่เป็นไรไอ้นี่แกอยากโดนนี่หนอนนั่นนั่นนั่น เอาเอาเอา เออนั่นดีเลยที่มันโดนนั่นโอ้ยทำไมอยู่ๆผมโดนว้ามาตรงนี้เนี่ย เอาดูมันดูเกมมัน ดูเกมมันทางกับผมดิดู ทั้งเน็ตไม่มี เน็ตผมก็พังเนี่ยเน็ตผมจะพังอะไรนักหนาเนี่ย เน็ตผมแทบจะแบบโอ้โห <laughs> เครื่อง เน็ตเน็ตบ้านผมน่าจะไปแบบไปสวรรค์ละ <laughs> เน็ตพัง <laughs> เน็ตแทบพังจริงอะดูดิคนคนเน็ตเน็ตยังมีชีวิตอยู่ไหมเนี่ยอ้า น่ะ เนี่ยสีขีดอยู่เลยแต่ตัวละคร ดูเหมือนเน็ตมันหายอ่ะไอ้นี่มาริโออะไรเนี่ย อ่ะอ่ะไอ้นั่น เออสร้างทำไม <laughs> ถล่มเลย อ่ะ อ่ะเฮ้ยไปแล้ว ดิบู ลาวากำลังขึ้นมาแล้ว <laughs> คนนั้นมันนึกว่าแฮกเกอร์นั่นน่ะ นึกว่ามันแฮกเกอร์แต่ที่จริงมันถือไม้กระทา เออเฮ้ยมาริโอเปปาเป้เบ้ ระเบิด อ่ะ เอ้ย ระเบิด ไป ฮะ ดูเกมมัน <laughs> เกมผมแทบน่าจะแบบพังทลายหมดละ เกมผมแทบพังทลายหมดแล้วฮะ <laughs> นี่นะโดนระเบิดไปเลย <laughs> เขาว่าผมออกเกมดีกว่าดูว่าไอ้นี่ <laughs> เน็ตแทบพัง เน็ตหาย เน็ตแทบหายเลย เน็ตแทบหาย ไปไปไปก็แบบอื่น ไม่ใช่แบบอื่นเซิร์ฟอื่น ไปลองเล่นเซิร์ฟอื่นด่วน โหลดอะไรนักหนาเนี่ย โอ้ย โหลดกี่ชาติจะมาเนี่ย เอ้ยเดินเดินเรา เฮ้ย โอ้โอ้ยเกมผมแทบพังเลย โอเค ตอนนี้ก็กลับมาละ โอ้โห ก็คือรู้สึกว่ามันเหมือนมันจะแก้ไม่ได้ฮะ มันดูเหมือนแก้ไม่ได้เลย มันแก้ไม่ได้จริง เฮ้ย เอาผมเกือบตายละ โอ้ย เฮ้ย ดู ดูเกมมัน เอา เอาดูเกมมัน ดูเกมมัน ดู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  ดูมันทำดิ เอา เอาอยู่ๆก็รอดเฉย ดู อะไรของมันเนี่ย เอา มองได้ไม่ทันเลย เพราะว่าเน็ตมันเป็นอย่างนี้เนี่ยมันเป็นอะไรนักหนาเนี่ย ดู ดูเครื่องมัน <laughs> ดูเครื่องมันอะไรนักหนาเนี่ย เออ ไม่โดนด้วย เอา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 ดูมันนะ ดูเกม <laughs> ดูเกมมัน เน็ตแทบไม่ดี เน็ตแทบไม่ดีเลย โอ้ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวเออนี่ไงอยู่ด้านบนเลยแล้วก็ เนี่ยรีบตีมันรีบตีมัน รีบตีมันอยู่ด้านบนนี้อยู่ด้านบนนี้ เออนี่ จะกระโดดละ โอ้ยทำไมเกมมันเป็นอย่างนี้เนี่ย เหมือนเกมแบบเซิร์ฟมัน lag แต่ครั้งนี้เซิร์ฟมันจะ lag อยู่ เออพังเลยเป็นไง พังเลยเฮ้ยพังเลย โอเครอด <laughs> เอา ปล่อยลงอย่างนี้เลยเหรอเออโดนระเบิดไปซะวันนี้ปู ลอย tower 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 ฮะ มาฮะ มา อ้าวนี่มาเซิร์ฟเดิมนี่หว่า เซิร์ฟเดิมอะที่มาริโอเลย มาฮะ ตึ้งเฮ้ยเร็วๆ เน็ตหาย เนี่ยเน็ตมันหายอ่ะ ทำไมเน็ตมันเป็นอย่างนี้เนี่ย เซิร์ฟมัน lag อ่ะเนี่ยทุกคนเซิร์ฟ lag หมดเลยอ่ะ ทุกคนเซิร์ฟก็ lag หมายว่าทุกคนเซิร์ฟจะ lag หมดเลย เนี่ยเซิร์ฟมันก็ lag อืม ไปก่อนเพื่อนเลย เหมือนเราไปก่อนเพื่อนอ่ะ เอาเอาเอาอยู่ๆก็มา มาอย่างรวดเร็ว อยู่ๆก็มาอย่างรวดเร็วเลย บ๊ายบายคนที่อยู่ด้านล่างอ่ะเออโอ้ยอะไรเนี่ย ไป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  จึ๊บโรย tower อึ๊บ yes yes sir yes อุ้ยอ่ะอุ้ยอ่ะ เอ้ย ปีนดิ เออ เวียน โอ้ย ก่อดีๆ เกมบั๊กก็เยอะ บั๊กก็เยอะ บั๊กก็เยอะ เน็ตหลุดก็บ่อย เดี๋ยวเร็ว ไม้แผ่นไม้เมื่อไหร่จะมาเนี่ย แผ่นไม้นั่นน่ะ เอ้ยแผ่นไม้อันนั้นเมื่อไหร่จะมา ไอแผ่นไม้นั้นน่ะ แผ่นไม้ เอ้ย What's up bro เว้ย เอ้ามาสักที โอ้มาสักที ไปไป โอ้ยทำไมเกมมันแหลกขนาดนี้ ทำไมเซิร์ฟมันแหลกอะ เซิร์ฟแหลก เกมเซิร์ฟมันแหลกอะ เอ้าเซิร์ฟแหลก อ้าว เนี่ยเซิร์ฟมันแหลกอะ อะไรเนี่ย เซิร์ฟมันแหลก โอ้ <laughs> แบตหกเจ็ด <laughs> วัด แบตหกเจ็ด <laughs> โอ้โห six seven เนี่ยเซิร์ฟมันแหลกอะ ที่จริงเราชนะแล้วแต่เซิร์ฟมันแหลกอะ เอาเอาเพลงมาอีก เพลงยังจะมาอีกเอาเอาอยู่ๆก็ล้มเฉย เซิร์ฟแหลก โอเคมาแล้ว โอ้ย เกมพัง เซิร์ฟ lag เมื่อกี้ ที่จริงแล้วมันต้องชนะแต่ แต่เซิร์ฟมัน lag ไง เซิร์ฟมัน lag นี่ไงเซิร์ฟ lag อีกละ เนี่ยเซิร์ฟมัน lag อะ เซิร์ฟ lag เออเซิร์ฟ lag ทำไม เขาว่าต้องเชื่อมเน็ตใหม่แล้วแหละอะเชื่อมเน็ตอันใหม่ <laughs> รีบเชื่อมรีบเชื่อม นี่ไง เอาเอาเน็ตห้าไปเลย เน็ตห้าวัตเตอร์ <laughs> What What อะไรเนี่ย อ่าน่าเน็ตผมพัง <laughs> เน็ตผมพัง What เอาอยู่ๆก็เชื่อมต่อได้เฉย เอา เอาเน็ตพัง <laughs> แบตมีหกเจ็ด เอาเอาเอา เฮ้ย ไอ้นั่น แกทำทำไม ไอ้นั่น อ้าว ไอ้นี่เฮ้ย แกทำทำไมอยู่ไหน ไอ้นั่น เอ้ย โอ้ย เออ นั่นโดนไปเลย เอ้ย โอเค เน็ตช่วยได้อยู่นิดหน่อย ช่วยได้อยู่นิดหน่อยฮะ เอาไป โอเค เน็ตกลับมาเป็นปกติละ กิกห้า อือ ไปเลย โอ้โห อะไรนักหนาเนี่ย โอเค เพลงหายละ โอ้ย เออนั่นนั่น กลิ้ง เบคอน อ่ะนั่นนั่นเดี๋ยวเริ่มค้างละเดี๋ยวเริ่มค้างละ เริ่มค้างละอ่ะ อ๋อ เดี๋ยว ผมใช้ระเบิดไม่ได้ ผมไม่สามารถใช้ระเบิดได้ อ่าก็คือเกมบั๊กแหละ เกมผมบั๊กแล้ว เย็บเพราะว่าต้องถือของมั่ว จนกว่าจะโยนระเบิดได้ <laughs> ต้องถือของ ดูดิ มันต้องถืออะไรอ่ะ มันต้องถืออะไรสักอย่างอ่ะเดี๋ยวเราจะลองลองเล็งเล็งตรงนู้นดิ ไม่ถึง <laughs> นวันจะเล็งตอนนวันจะทำการปาลูกโป่งไปอยู่บนนั้นโอ้โห โอ้โหใครมันไปโยนอะไรตรงนั้นโอ้โหโอ้โหระเบิดโคตรแรง เอ้ยเอ้ยถึงถึงอยู่ถึงอยู่ โอ้โห ใครมันไประเบิดอะไรตรงนั้นน่ะ ไม่โดน ไม่โดน เอ้ยไม่โดนเลย อือ ไม่โดน เฮ้ย <laughs> เกือบโดน ยี่มันเกือบโดน มันเกือบโดน เดี๋ยววันใช้อาวุธนี้ขึ้นไป อึ๊บขึ้นไปเอ๊ะเอ้ยขึ้นมาถึงแล้ว มันอยู่เดินนี้เองเอ้ย เฮ้ยโดนระเบิดไปซะเฮ้ย อ้าวลืมไปนี่หว่า ลืมไปนี่หว่าเราไม่สามารถใช้อันนี้ได้ ไปเรียบร้อยเลย ว้าว ทำไม่ได้ เหมือนเกมมันแฮงไปละ <laughs> เนี่ย เกมมันแฮงอ่ะ มันต้องใช้อันนี้แทนโอ้ยเจอเป็ด เป็ดดัก โอ้ โอ้โห มีคนมันปลิวไปด้านในอ่ะ ขึ้นไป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  โอ้โหอะไรเนี่ยเอ้ยเอ้ย ทำไมน้ำมันใช้อันนี้ไม่ได้อ่ะ
หน้านี่เละอ่ะ
เดี๋ยวลอง restart ใหม่ รีตัวละครใหม่ฮะเผื่ออาจจะทำได้โอ้ แซม อ่ะได้ละ ได้ละ ได้ละได้ละฮะ ฟาดเอาฟาดเอา อ้าวใครเนี่ยอ้าวบอกไม่เอาจะมายืนทำไมไอ้อ้าวหนีไปเลย โอ้ยเกม lag เหมือนเซิร์ฟ lag เซิร์ฟมันอาจจะ lag อยู่นิดหน่อยฮะ แต่มันก็ถือว่ามัน มัน lag อยู่นิดหน่อยฮะถ้ามันไม่มันไม่ได้ lag เหมือนกับไอ้เซิร์ฟที่มันผ่านมาเมื่อกี้ <laughs> จะไปดูได้ฮะเซิร์ฟที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหโคตร lag อะ เซิร์ฟเซิร์ฟอะโคตร lag เซิร์ฟ lag อะ เซิร์ฟมัน lag เซิร์ฟมันกระตุก เออโดนระเบิดเลยอ้าวไอ้วันนี้ไม่ได้ปู อืม <laughs> โดนระเบิดแล้วก็ไปอยู่ในทอร์นาโดเลย เอออ่านี่ไง warp ออกมา ตุ้ม <laughs> โดนระเบิดซะเฮ้ยเดี๋ยวมาไอ้วิ่งมา โอ้ยตกโอ้ยสะดุดโอ้ สะดุดล้ม สะดุด สะดุดกำแพงเออสะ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 โอ้อะไรอะไรเนี่ย โดนระเบิดเอ้ย เออ อ้าววันนี้นะบู เนี่ยไม่ให้ใครขึ้นมา นี่อยู่ด้านล่างเลย คนที่อยู่ด้านล่างอ่ะต้องโดนโอ้โหนี่ใครมารุมมากันเต็มเลยเนี่ยไอ้นุ๊บ บุ้งกระโดดลงน้ำเลย มาฮะเซิร์ฟมันจะ lag อยู่นิดหน่อยฮะไม่เป็นไรเออ <laughs> มา เดี๋ยวมันยืนเหมือนวันนี้โอ้ นี่ให้มัน แต่งกันกัน เอาทำไมโยนไม่ได้ไอ้ เกมผมพังอีกแล้ว โยนไม่ได้ เราไม่สามารถใช้ระเบิดได้ เฮ้ยผมใช้ระเบิดไม่ได้ แฮกเกอร์หรือเปล่าเนี่ยแฮกเกอร์ทำหรือเปล่าเนี่ย เพราะว่าผมต้องรีตัวละครใหม่อีกแล้ว มารีตัวละครใหม่ รีตัวละครใหม่ โอ้ยทำไมเกมมันมีบั๊กเยอะเกิน เกมเนี่ยก็บั๊กเยอะเกินบั๊กก็มีเยอะ บั๊กมีเยอะแยะเลยอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวผมใช้ไอเทมไม่ได้อ่าออกมาอีกแล้ว <laughs> ออกมา ถ้าใช้ไอเทมไม่ได้ก็ออกใหม่ฮะ <laughs> ถ้าใช้ไอเทมไม่ได้ก็คือเท่ากับออกใหม่เลย มาฮะหาเซิร์ฟนี่ไงคนน้อยมาก อ่านั่น เซิร์ฟก็ใช้ไม่ได้อีกอ่าปิดเลย <laughs> ปิดเลยฮะ ปิด ปิดเลยเออไม่เป็นไร <laughs> ไม่เป็นไร เออปิดเครื่องปิดปิด Roblox เลยแล้วก็เปิดใหม่ <laughs> อ่ามาละ ไอ้ มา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  โอ้โหอะไรเนี่ย ไม่เอาอะ ไม่เอาเซิร์ฟนี้ เอาเซิร์ฟอื่น ขอเซิร์ฟอื่นหน่อย รอแล้วรอแล้ว เซิร์ฟนี้ มาแล้วโอ้โหโรงแรม โรงแรม เปิดเสียง ไป มาเราจะมา ขึ้นไปด้านบนสุด คนเขาจะชอบไปปาร์ตี้กันด้านบนสุดฮะ <laughs> คนเขาจะชอบไปปาร์ตี้กันด้านบนสุด เดี๋ยวเรามันเอาเล่นไอ้ชิงช้าดีก่อนอึ๊บนี่ไง เอ นี่ เจ้า เฮ้ ดูดูดิ มันไปอยู่ตรงเนี้ย โอ้ย ดูเลย เอาไหม เฮ้ยเดี๋ยวมันเป็นไรเนี่ย อ้าว item เป็นไรเนี่ย อ้าว item ใช้ไม่ได้อีกแล้ว อ้าวอ้าว อ้าวอยู่ๆเนี่ยเซิร์ฟมัน lag อ่ะเซิร์ฟมัน lag เซิร์ฟมันชอบ lag เงี้ยอ่าน่าหันไปโผล่บนบันไดเลยโอ้ยโอ้ย มาที่ไหนแล้วเนี่ย ไหนดูดิ ดูคนกันด้านบนดิ ด้านบนเขาเล่นอะไรกันบ้าง โอ้เล่นอะไรเนี่ย โอ้ย โอ้อันนี้เล่นอิด เล่นอิดใครมาเล่นอิดใครบอกให้เล่นอิดเออ วันนี้ ระเบิดเลย
มันไปไม่ได้
อืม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 
กัดกบอะ
อืมโอ้ย
แต่มันขึ้นไปไม่ได้เพราะว่า
กระโดดขึ้นเลย
เอาคนมาล่อทหารไทย
ต้มมานุ่ม
มันเอาพอเขายิงเขาตายแล้วมันวิ่งมาเอา วิ่งมาเอาปืน
คนเขาไปเล่นอะไรกันเนี่ย เขาไปไหนกันหมดเนี่ยไอคน พวกคนเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวคนเขาไปเล่นอะไรกันหมดเนี่ยเอ้าเจอคน เจอใครก็ไม่รู้โอ้ยใครเนี่ยเฮ้ยใครเนี่ย อืม เฮ้ยโอ้โห อะไรอยู่ไม่ไหว ลองดูกันไปเออดูดิดูดิ อาจจะมาเป็นก็ไม่จำเป็นเฮ้ยคนว่าเฮ้ยเฮ้ย ใช่ โอ้เน็ตหายอีกแล้วเฮ้ยไม่ใช่เน็ตหายเซิร์ฟ lag อีกแล้ว เซิร์ฟ lag อะไรนักหนาเนี่ย เอ้ยเอา อยู่ก็ใช้ได้ อยู่ๆใช้ได้เฉยโอเคใช้ระเบิดไม่ได้ใช้ missile เฮ้ยตุ้ม ใช้ระเบิด อืม เนี่ยมันใช้มันใช้นั่น มันใช้ลูกลูกโป่ง เฮ้ยเอ้ยอุ้ย เอ้ยมันไม่โดนรอให้มันอยู่นิ่งๆก่อนรอให้มันอยู่นิ่งๆดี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 มันกำลังมันกำลังเล่นอะไรไม่รู้ <laughs> โดนใครก็ไม่รู้ มันโดนใครก็ไม่รู้อ่ะอ่ะนั่นนั่นนั่นออกมาละ ไม่เกี่ยวโดนเต็มๆเลย อ่ะอีเวนต์คอมมาละ แกเอ้ย นั่นนั่น หมอกน้ำอ่ะ นอกหมอกหนาแต่เห็นชื่อคนอยู่แต่เห็นชื่อตัวละครอยู่มันอยู่ตรงไหน วันเอ็กวัน โดนเต็มเต็มเลย โดนเต็มเต็มเลย โอ้โห คนเริ่มมาลุมกันเลยเนี่ยเนี่ยโอ้ยคุณมาลุมอะไรคุณมาลุมอะไรกันตรงนี้เนี่ยเออ คุณมาลุมอะไรกันตรงนี้ ไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้นเลย อือหือไม่ต้องขึ้นกันละเออเอ้าโอ้โหคนนี้มันไปติดอยู่ด้านบนเลยเอ้าติดอยู่ด้านบนอย่างนี้แกโดนนี่เลยเลยตำลำนะ มันเริ่มมาลดหรือเปล่า เริ่มลดหรือเปล่า เอ้า เอ้าหาย หายไปแล้ว แล้วมันยังอยู่มันยังอยู่ มันใช้มันใช้สลามติดตรงนั้น อืมผ่านฝนตกเลย อ่าแล้วใช้อันนี้ไม่ได้อีก โอ้ยเซิร์ฟมัน lag อะไรนักหนาเนี่ยเอ้าดูเกม รู้สึกว่าเกมนี้โคตร bug bug ไอพีมาหามาก bug เกมมันโหลดอะไรเนี่ย เหมือนเกมมันโหลดเลยไม่รู้อ่ะเนี่ย เน็ตยังอยู่แต่เกมมันโหลดเลยไม่รู้เซิร์ฟ lag อ่ะ เหมือนเซิร์ฟมัน lag อะไรเงี้ยเซิร์ฟ lag โอเคสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้สวัสดีครับ